สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็ มาทำสีกันใหม่อีกรอบหนึ่งครับผม ก็ กราบขอบพระคุณ อาจารย์ YouTube ด้วยครับผมทั้งหลาย ขอบคุณ พี่หนุ่ม สุธรรมมา ที่แบ่งปันใน งานทำสี แล้วก็พี่สุพจน์ เกษตรทรัพย์สินด้วยครับผม ก็คือเข้าไปดู YouTube ของสองท่านนี้ครับผม ก็คือได้เทคนิคในการพ่นสี หรือการเคลียร์แลกเกอร์อะไรดีๆ เราก็ เอามาปรับปรุง จากปกติก็เป็นคนที่ทำสีรถไม่เป็นครับผม ตอนนี้ก็ เริ่มเป็นแล้วครับผมทำรถลูกค้าไปประมาณ 3-4 คันแล้วครับผม ก็ถือว่าจบ ก็กราบขอบพระคุณด้วยครับผม เอาประเด็นสำคัญครับผม คลิปนี้ก็คือ รถเดิมมันเป็นสีม่วงมันก็สวยอยู่แล้วครับผม แต่ตอนนี้อยากให้มันสวยงาม ก็ได้ทำการ ขัดแลกเกอร์ออกไปแล้วครับผม ขัดแลกเกอร์ เบอร์320แต่ลูบเบาๆนะครับผมไม่ได้ลูบแรงแล้วก็เก็บด้วยเบอร์600แล้วก็ตาบด้วยเบอร์1000เหมือนรถไปอาบน้ำเล่นสงกรานต์ที่ไหนมาเลย เสาร์อาทิตย์นี้ก็น่าจะได้พ่นแล้วครับผม ก็กะว่า วันนี้คือวันพฤหัส ก็จัดเตรียมพื้นผิวเรียบร้อยแล้ว ทำคนเดียวครับผม เล่นเองเจ็บเองพังเองเสียเงินเองไม่มีใครช่วยแน่นอน คือฝาท้ายนี้ต้องเอาออกครับผม ฝาท้ายนี่คือเรา ทำการ double clear ไปแล้ว แต่ทีนี้เห็นแลกเกอร์มันสวยดีครับผม ก็คือตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้เป็น2:1ของ เคมาสเตอร์หรือคายมาสเตอร์ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ จะมีอีกแบบหนึ่งครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมล้างพื้น ตอนนี้กำลังสั่งสีม่วงเข้ามาใหม่ แต่ผมจะใช้อยู่ประมาณ1ลิตรครับผม ผสมแบบบางๆทำความสะอาดพื้นผิวเสร็จ ปุ๊บผมพ่นแบบบางๆเลย1ลิตร น่าจะได้ทั้งคันอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะได้ไหม น่าจะได้ครับผมแต่ผมจะเพราะสีเดิมมันเป็นสีม่วงอยู่แล้ว แต่สั่งสีม่วงม่วงประกายชมพูมาอีก1ลิตร ก็คือจะเอามาพ่นเคลียร์ทับที่ตรงที่เราขัดคือพ่นบางๆครับผมแล้วก็มาตั้งเม็ดมุกแล้วก็เคลียร์แลกเกอร์เพราะรถเราเอง ไม่ซีเรียสครับผม เอา ของระบบสีมาทดสอบด้วยครับผม ก็เตรียมตัวพ่นแน่นอน หล่อแน่นอน เรียบร้อยรอแปะ กระดาษกาวตรงนี้กับตรงประตูก็พร้อมพ่นแล้วครับผม แต่เดี๋ยวคืนนี้เราจะพ่นไว้ก่อนพรุ่งนี้วันเสาร์ เราจะมาเคลียร์แลกเกอร์กันครับผม จะพ่นสีดูกบรอย ร่องรอยบาดแผล อันนี้ก็คือขัดเรียบหมดแล้วครับผม อยากได้ใหม่ก็ต้องจัดไปเรื่อยๆครับผม พ่น ซ้อมมือ พ่นเล่นไปเรื่อยรถเราเองทำได้ครับผม ไม่เป็นไรไม่ใช่รถลูกค้า เดี๋ยวเราพ่นไปผสมสีม่วงกันเลยครับผมพร้อมพ่นกันแล้วไปครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เขย่าระฆังให้ด้วยนะครับผมกับเอสซ่าพาเพลิน ไปครับไปผสมสีกัน ครับผมก็ตอนนี้ก็ได้ทำการพ่นสีม่วงไปแล้วครับผม รอเลยครับผม พ่นเรียบร้อยสีม่วง ลืม กดถ่าย กล้องไม่ทำงานหรือเกิดปัญหาอะไรไม่รู้ ก็คือเราได้พ่นสีม่วงไปเรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับผม วงมะปรางคางรั้ว เป็นมุกชมพูนะครับผม ถ้าพรุ่งนี้กลับมาทันก็พร้อมเคลียร์แลกเกอร์ สดใสก็อยากจะให้จบไวๆครับผม สวยงามตามณวังน้ำเขียว ด้านบนก็สวยงามครับผม2 ต่อ 1ก็เป็น3ถูกต้องครับถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ทำการคนให้เข้ากันคลุกเคล้า ขยำขยี้ปู้ยี่ปูยำ นี่พ่นราคา2เที่ยว แล้วก็เล่นด้านข้างยาวไปทีนี้จบเลย พร้อมเคลียร์แลกเกอร์กันเลย หาอุปกรณ์ safety ก่อน มันมีผลระยะยาว The Mass Pro Single หน้าครับ หน้า ให้หัวกันหมด